สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวราคากลางยางพารานะคะ ประจำวันที่ 27 มีนาคม 2567 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ราคากลางยางพาราเป็นอย่างไรมารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 27 นะคะ ก็คือวันนี้นั่นเอง อยู่ที่กิโลกรัมละ 78 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ลดลงจากเมื่อวานนี้ 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ส่วนยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางวันนี้นะคะ 84 บาท 42 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลงจากเมื่อวาน 86 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้ 86 บาท 81 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ได้มีการปรับลดลงจากเมื่อวานนี้ 8 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และสุดท้ายยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคากลางวันนี้ 59 บาท 3 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งปรับลดลงจากเมื่อวานนี้ 3 สตางค์ต่อกิโลกรัมเหมือนกันค่ะสำหรับยางทั้ง 4 ชนิดวันนี้นะคะ ได้มีการปรับลดลงเหมือนกันค่ะ ทั้ง 4 ชนิดเลยสำหรับข้อมูลขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย ส่วนราคารับซื้อยางแต่ละชนิด แต่ละท้องถิ่นที่ไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่แจ้งมาได้เช่นเคยค่ะ